เราจะต้องกลับมาให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเรา เอเมนไหมคะเพื่อเราจะมีชัยชนะเหนือความท้อแท้ใจใช่ดิฉันก็เป็นคนที่มีความท้อเวลามีปัญหาอะไรท้อนะแต่มันอยู่ใต้ต้นท้อได้เดี๋ยวเดียว ไม่เคยท้อนานๆเลยท้อนี่รู้สึกว่าโอ้ย เสร็จเดี๋ยวก็หักหลุดแล้วพระเยซูชนะพระองค์เจ้าค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องของพระองค์พระองค์จะเป็นผู้ดูแล ลูกขอวางใจในพระองค์ฮาเลลูยา อย่าอยู่ใต้ต้นท้อนะเอเมนไหมคะ มีแต่ลิงเท่านั้นแหละ ถือลูกท้อเราจะไม่ถือลูกท้อเอเมนไหมคะ เราจะไม่ถือลูกท้อมีแต่ลิงเท่านั้นที่ถือลูกท้อเราเป็นลูกของพระเจ้าเราจะติดอยู่กับพระเจ้าเอเมนไหมคะ ตื่นก็คิดถึงพระเจ้าหายใจเข้าก็คิดถึงพระเจ้าหายใจออกก็คิดถึงพระเจ้าเพื่อเราจะมีกำลังเอเมนไหมคะ เราจะเสริมกำลังตัวเองด้วยการ เรียกพระเจ้าอยู่กับพระเจ้าไม่ว่าอะไรพระเจ้าเข้ามามีส่วนในชีวิตของเราเอเมนไหมคะ ใครใครมีสิทธิ์ถือลูกท้อ ใครมีสิทธิ์ถือลูกท้อ เรามีสิทธิ์ไหมคริสเตียนมีสิทธิ์ถือลูกท้อไหม ไม่มีสิทธิ์ ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า พระเจ้าช่วยคุณตั้งหลายแบบอยู่ ถ้าคุณยังถือลูกท้ออยู่ก็ไม่รู้จะทำยังไง